สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา สอนเอาไอของฟรีตามปกคลิปเลย คือสีทองนะคะ เข้า map ตามมาเลยก็คือ map เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ map นี้ก็เป็นสีทองนะคะ ก็ดูตามในคลิปเลย ก็ ทำให้ครบทุกอย่าง ก็ไม่แน่ใจ ก็น่าจะลืมแล้วว่าแต่ละอย่างมันได้ของอะไร อย่างแรกก็คือจะต้องเดินมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เราจะเกิดตรงนี้หรือไม่ก็ฝั่งนู้นนะคะ ต้องเดินมาถ่ายรูปตรงข้างหน้า เป็นสามเหลี่ยมพีระมิดอะไรแบบนี้ค่ะ ขึ้นมาถ่ายก็จะมีเพื่อนมาถ่าย ด้วย อันนี้ก็จะมีถ่ายแล้วก็จะมี achievement เด้งข้างล่าง ขวาล่างนะคะ แต่อันนี้รับไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่มี ต่อไปถ่ายเสร็จแล้วทุกคนก็จะต้อง เห็นข้างบนหัวไหมคะเอ่อทุกคนต้องเดินมาตรงนี้ค่ะ เดินมาเห็นบันไดตรงนี้ไหมคะ ทุกคนจะต้องพยายามขึ้นไปด้านบนสุดค่ะ มันจะมีชิ้น ชิ้นส่วนนะคะ เป็นชิ้นส่วนของ เหมือนสัญลักษณ์ Roblox นะคะ ต้องค่อยๆเก็บนะคะ มันมีสี่ที่นะคะ ที่แรกก็ตรงนี้เลยค่ะ จริงๆมันจะมีอยู่ตรงนี้นะ ทุกคนจะต้องขึ้นมาเก็บตรงนี้นะคะ มันก็จะประกอบให้เราเองทุกคนที่ต่อไปก็จะอยู่ที่ ตรงพีระมิดหรือว่าสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ กระโดดขึ้นมาตรงนี้เลย กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้ไม่ค้างนะคะ ลืมบอกคนที่ค้างก็ เอ็ม ใช้เน็ตใหม่ค่ะ ก็จะเก็บตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้มาเก็บนะคะ ส่วนที่ต่อไปก็ให้เดินมาตรงนี้นะคะ ต่อกันเลยมันจะเป็นลูกเต๋าหรือไม่ก็รูบิกค่ะ เอิมพยายามขึ้นไปให้ได้นะคะ มันก็จะมีไอ ชิ้นส่วนอยู่ด้านบนค่ะ ชิ้นส่วน เป็นเหมือนแบบ ต่อ ทุกคนต้องพยายามขึ้นอันนี้ให้ได้นะ อย่าข้ามอันนะคะ เพราะว่าถ้าข้ามอันมันจะไม่ปรากฏนะคะ มันจะอยู่ตรงกลางตรงนั้นนะ แต่ว่าเราเก็บไปแล้วนะคะ สมมติขึ้นได้ไหม เราเก็บอันนี้ไปแล้วใช่ไหม แล้วก็มาตรงนี้ทุกคนเห็นไหมมันจะมีสองก้อนสี่เหลี่ยม ด้านหลังของก้อนใหญ่ มันจะมีชิ้นส่วนนะคะ พอเราเก็บแล้ว มันก็จะมี achievement เด้งขึ้นมาตรงขวาล่างนะคะ แล้วเราก็จะได้ของจำได้น่าจะเป็นหมวก สูงๆที่มีลายอะไรไม่รู้นะคะ แล้วอันสุดท้ายไม่ได้อยู่ในหน้าปกแมปไม่ใช่อันสุดท้ายค่ะ ไม่ใช่อันสุดท้าย อัน อันเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้ว มีอีกอันนะคะ เดี๋ยวสอน คลิปนี้เป็นคลิปยาวนะคะทำไมไม่บอกตั้งแต่ต้นคลิป อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าที่ติดหัวค่ะ อันนี้เรายังทำไม่ได้นะคะ ก็ทุกคนก็ต้องกระโดดไปให้สูงสุดค่ะ มันจะมีไอ้เส้นสีทองนำทางเรา ทุกคนก็พยายามกระโดดให้มันสูงสุดมันก็จะมีรางวัลทุกคนก็จะได้ของค่ะ แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นเขานะคะ ก็คือกดออกเกมแล้วก็กดเข้าเกมใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ เอิ่มทุกคนสมมตินะ เดี๋ยวขอขึ้นอีกรอบก่อน เดี๋ยวค่อยกดออกเกมนะคะ ขึ้นก่อน ถ้าเกิดเราอะไรนะ จะได้ตัวเขาที่อยู่หน้าปกใช่ไหมคะ ก็เออพูดซ้ำหลายรอบเกินไปทุกคนจะเบื่อไหมเนี่ย กดออก เดี๋ยวขอวาร์ปไปตอนกดออกเลยนะ วิกดผิด อ่ะ ขอตัดไปตอนกดเข้าเกมใหม่ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการกดเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อ่า แล้วก็รอแบบมันโหลดนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ สำหรับบางคนมันก็จะขึ้นตรงหน้าจอเลยนะคะ สำหรับบางคนก็จะขึ้นแค่ achievement นะคะ ทุกคนก็สามารถกดออกไปดูของได้เลย ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปที่ไหนก็ได้ ที่อื่นที่ไกลไปที่ไหนก็ได้ค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย